สวัสดีครับ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ มื้อนี้สิมาลองของใหม่ครับ มุ้ง มุ้งดักกุ้งครับ ดักปลา เนี่ยผมสั่งมาครับ สั่งมา
ซ้ำนี่พ่อบ่
ห้าอัน
ซ้ำนี่พ่อบ่
พอพออยู่ดอก สิมาให้น้าลองใส่เบิ่งครับนี่ ว่ามันจะเข้าบ่ แล้วผมจะออกให้เบิ่งครับ ห้าอันครับนี่ แปดหูครับนี่ ทางเขา ลองเบิ่งครับ แล้วจะกางให้เบิ่งครับ เอาหน้ากางมั้งดิ จะให้หน้ากางให้เบิ่งครับ นี่ แปดรู ครับหน้าเรากำลังจะกางครับกางเทสเบิ่งครับ เป็นไง เขาทาปะ
ไม่อยู่มันก็เขาพาอยู่เนี่ย
วะ ครับ เดี๋ยวจะไป ลองใส่เบิ่งกับหน้าครับใบ ใส่เหยื่อปลาดุกครับเหยื่อเม็ดไอ้ที่ว่าผมเคยเฮ็ดไว้นะเหยื่อผมบ่ได้ทันได้เฮ็ดครับ นี่ครับ
เอาตั้งแต่อันนั้นก็ได้เอากับอาหารปลาดุก
เออ นี่ครับผมบ่ทันได้ผสมครับอันนี้ที่ผมขัวไว้ครับถ้าผมจะใส่อาหารปลาดุก กับหนาลองมาก่อนครับเนี่ย นี่นะครับ ติดตามบ้างเด้อครับเด้อ ตอนใส่ นี่ครับหาอันครับ ใส่มาตั้งหาหลังนะครับนี่ สองร้อยกว่าบาทครับ สั่งได้ครับสั่งได้ ใส่ได้ทั้งกุ้งทั้งปลาปะนะครับพวกปลาซิว นี่ หาหลังครับ นี่ครับ
เดี๋ยวจังสี่ก็ได้ตัวเดี๋ยว
ขอทาอยู่ดีครับนี่ ทางเขา แปดรู นี่ครับรอบเลย นี่ ว่าแพงนะครับหาร้อยไว้หาอันกะ สองร้อยกว่าบาทครับ นี่ ข้างข้างใต้
เอาแต่อาหารใส่ก็พอ
ข้างใต้นี่ก็จะเป็นบ่องเอากุ้งออกบ่องเอาปลาออกกันวะ
เออหมองใส่อาหาร
นี่ ถาเบิ้งนะครับเด้อเดี๋ยวที่ไปใส่กับนาครับให้นาเราใส่อะนะครับวันนี้ กุลามื้อเช้าเนาะนาเนาะยามเนาะ
โอ้ยก็มื้อเช้าพุ่นแหล้วเนาะ
ครับนี่ ติดตามเบิ่งครับว่าสิหมานบ่หมาน
ปลาจุ่มกันในอุ่นเลย
ครับ
ปลาปลามัน
ตามหน้าไปครับ
ตัวนึง ยังหามันอยู่
นี่ หมายเดิมครับ ข้างบ้านนี่นะครับ ส่วนครับจันนาครับ ใส่ไว้ แต่ว่าน้ำน้ำขึ้นหลายแล้วครับเนี่ย นี่ ครับ ครับ หน้ากำลังเอาเหยื่อใส่ครับ หัวอาหารปลาดุกครับนี่ วันนี้ หัวอาหารเม็ดนี่ ลองมึง มัดดีกว่า
มาตัวบ่มัดต้อง
อ๋อเมื่อกี้คือบ่บอกให้นะนั่นมาจัน นี่ครับ นี่ครับมัดเหยื่อไปครับมันบ่หลุดมันบ่
อืมรู้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดไอ้แนวใส่มาเลย เฮ็ด ถ้ามัดไอ้เหยื่อเลยทิ้งลงไปเลย
ต้องเฮ็ดเป็นแปลน
ก็ใส่ลองเบิ่งว่าเป็นหยังเราเพิ่ง ลองใส่เนาะ
เป็นแปลน
เออ กดกดมันลงอย่างนี้ ปล่อยแบงสีเลนบ่ เรียบร้อยครับหลังแรกครับ นี่ครับ ได้หลายตัวเลยครับนี่เรา ปลาคอจันนี่ครับเราใส่ไว้ครับนะครับ ปลาข้อกับเขาปลาดุกกับเขาครับ มัน ปลาคอกับตัวใหญ่อยู่เขาปลาดุกคือกันครับ จันที่นาเราเห็ดนะครับนี่ เสือนอนกินครับนี่ แนวดักป่าสมัยโบราณครับ ครับ หลังที่สองครับ มันลึกครับ ตอนที่มาใส่ กับหน้านะ มันน้ำมันบ่หลายปานนี้ครับ อ่ากำลังใส่ครับ บ่บ่แมนจำ <laughs> จำหมองบ่ได้นะ
นี่เป็นปอมอยู่
<laughs> สองหลังครับ
ปอมมีอยู่
ไอ้มันสั้นครับมันเป็นหินน้ำครับมัน เห็นไหมครับ มันสั้นแล้วมันเป็นหินน้ำ ตอนที่มาใส่ตอนนั้นมันก็ หนามมันบ่หลายเนาะครับมันก็ย่างได้ง่ายครับ อันเนาะ หลังที่สามครับ ไปต่อครับ หลังที่สี่ครับ
แม่นมันมีใกล้ๆลองลองมือ
เออละ ลองเทียดเขาเทียด ซื่อๆอ่ามันจะขอบ่เขาไง ลองใส่บงก่อนเพราะมัน อันนี้ไง
ลองก่อนเนาะ
สี่หลังแล้วครับ
นั่นนั่นนั่น
อืมเห็นด้วยนะ นะครับ หลังที่หาครับ นี่ ยืนเสามันเด้อครับเด้อจังสิมายามให้เบิ่งครับ นี่มาใส่กับหน้าทิ้งไว้ครับ อันนี้ไม่ต้องไปไกลดอกเอาซ้ำนั่นครับว่าดอก ลองเบิ่งซื้อไงว่ามันจะขอบ่ขอไง เรียบร้อยครับ หาหลัง นี่ครับหลังหนึ่งครับ ถ้าเบื้องตอนเสาร์เด้อครับเด้อ นี่
มันก็จะลอยลองลองไป
ว่ามันจะติดบ่ติด แต่ว่าถ้านั่นน่ะ ถ้าดักปลาซิวนี่บ่ได้ใส่จมนี่เนาะ
บัว
เออ อันนี้มาลองดักกุ้งเบิ่งก่อนครับนี่ แล้วรอบหน้าเราจะลองใส่ปลาซิว ปลากระเดิดเบิ่งครับ ปลามันจะเขาบ่เขา
ปาดมันเลิกแท้ อันนี้แม่เลิกเหรอ
เลิกกับขยับของไม้ที่ล่ะ
แล้วมันดิปอมมันโบโผเลย
ก็ยังว่าที
มิดจัดเลยงั้น
เออนั่นน่ะยัดลงฟังข้างๆน่ะ
ไม่ยังอยู่วะ
ให้มันลงหูมันลงไปอีกอะ น้ำลึกครับ มันสั้นนะครับ ขอบมันน่ะนี่ไม่ใช่หินนี่ครับนี่เป็น หิน ก้อนหน่อยก้อนใหญ่มีเบิด นะครับ เออนั่นนะ โอเคครับหารังเรียบร้อยครับ นี่ ครับน้ำมันลึกครับ นี่ ต้อง ใส่แบบของหนาครับ โยนลงอย่างเดียว ติดตามมึงนะครับเด้อมืออื่นสอบหมดแล้วครับ หาลังครับ พึ่ง สั่งมาไหมครับ ลองเบิง ว่ามันจะเข่าบ่เข่า เดี๋ยวตอนตอน ตอนเช้าหมดแล้วครับเดี๋ยวจะมายามกับนาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ
โอ้เด็ดโลก
สวัสดีครับ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับเมื่อนี้ตอนเช้าครับพามายาม อ่ามุ้งดักกุ้งครับ ไปเบิ้งน้ำกันครับว่าติดติดปติดนะครับเด้อ เพิ่นครับ หน้าเรายางลงไปแล้วครับ ตามเบิ้งครับ จะได้กินว่ามื้อนี้ เอาลังนี้ก่อนเลยบ่ เอา ลองเบิ้ง นี่ ครับ ติดติดบ่ติด โอ้ได้การอยู่หน้าปลาซิว ครับ เห็นบ่ครับผลเต็มเลย กุ้ง
โอ้อาหารยังยังอยู่ตัวนี้แม่
อืม
ต้องต้อง เอาเอาไปไว้เทิงโคกก่อน ให้มันสะเด็ดน้ำแต่ว่าเราจัง
นี่ครับ หลังแรกเด้อครับนี่ ที่ว่าได้อยู่นี่โอเคอยู่นี่นี่ยอด เห็นไหมครับ นี่ ว่าอาหารนี่ยังคือเขาครับ ได้กินอยู่ได้กินอยู่ครับ
อยู่หม้องใดอีกบ่อันหลังนี้
ต้นครับนาครับ แล้วผมยิงยางลงไปครับ ครับนาครับ
นี่แม่นบ่
ยาวๆเลย
นี่แม่นบ่นี่
แม่นนั่นละ นี่ หลังที่สองครับ ดูเลย
ปลาบูปลาบูคือบ่ติดว่ะ
อันนี้เขาปะ โอ้บ่ปันใดวะฮะนี่
บ่ เอาเอาไปไว้ข้างเทิง
นี่ครับหลังนี้บ่ค่อยติดครับ
เอาไว้นี่ก็เลย โขดหินนี่
เดี๋ยวครับ วางไปก่อนเด้อครับเด้อ หลังนี้บ่ติด ติดอยู่ติดหน่อย
เลิกโพด
ครับ
มันต้องใส่น้ำตะฟัง
อืม
ใส่น้ำหินนี่โขด เฮ้ยปลาบูเห็นบ่
มีนอันนี้ โอ้ป่าบัวติดครับนี่พวกน่ะ
<laughs> ปลาบูต้นใส่ตำตำ
ได้การ นี่ ป่าขาว อืมกุ้งกับว่าแม่นหน่อยๆครับนี่ พูดนะครับเบื้องเลยครับพูดนะ
เดือดยางเลย
นี่ โอ้โหหลังนี่มานครับ นี่
เจ็ดหลังเลยสี่สามหลังเลยว่ะเอา
โอ้ตัวใหญ่เลยครับปลาบูครับ นี่ กุ้งกับตัวใหญ่ครับ ไหนนะผมให้เบิ้งครับ อ่าก่อน ปลาครับทั้งปลาทั้งกุ้งครับ
แต่ถ้าใส่น้ำตะฟังมันยังดีก็เอาลงเลยเนาะ
พอดีเลยเดี๋ยวจะมาเก็บเห็ดนำ นี่ครับ เห็ดขมเลยครับเนี่ย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเก็บครับ ติดตามนะครับเด้อตะบานนี่กะ มายามกับนาก่อน มุ่งดัก
โอ้ได้อีก
กุ้ง
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว แต่ต้องมีปู
ติดวะ
โอ้ปลากระซิวมันเขาดีจังวะ
นั่นละเดี๋ยวเอาไปมก
จะตำเขาดีว่ะ แล้วก็เฮาเอามาใส่จังซี่ให้ปล่อยมันเขายามมื้อแลงเขาจะมายาม
มาถือมาเลย ครับ หลังมาครับ การหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับ ไอ้แน่บ่ได้แน่ นะ โอ้นี่คือปลาซิว คักแท้
แต่มันอยู่ทางนอก
โอ้โหได้ปูพร้อมครับนี่ ปูหนึ่งตัวโอ้พอดีเลย หมก นี่
นี่มันใส่น้ำตะฟัง
อีกหลังหนึ่งครับ
ปลาซิว บ่ได้
นี่ครับผลงาน นี่ เจ้านี่ครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวทั้งปลาบูครับ ปลาขาว นี่ ได้หลายอยู่ดีครับ นี่แหละ กับข้าวแลงครับ อย่าไปเฮ็ดเมนูหยังถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับการหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับ นี่ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักอีสานนะ Channel นำเด้อครับเด้อนี่ครับ สิเป็นเมนูหยังก็ถาเบิ่งอีกทีหนึงเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ